เพราะว่า ไปดูเรื่อง ความสะอาดอยู่บ้านนี่แหละครับเพราะว่าให้แม่บ้านไปทำความสะอาด แล้วงวดหน้าจะสั่งน้ำพริกปลาสลิดกันได้เลยครับแม่ ขอบคุณครับ <coughs> ตอนนี้ยังมีของอยู่นะครับแม่สั่งได้เลยนะครับ เมื่อคืนผมเอารูป เมื่อคืนอ่ะเป็นรูปของปีที่แล้ว เป็นรูปของปีที่แล้วรูปลอยกระทงคือเป็นรูปปีที่แล้วนะครับ ผมไม่ได้ไปลอยกระทงเลยเมื่อคืนนี้ผมอยู่ จนจบไลฟ์นะครับผม ก็ลอยกระทงไปพร้อมไลฟ์สดนั่นแหละครับ ลอยกระทงอยู่ที่บ้านบอสบิ๊ก ห้องน้ำเสียนี่แหละผมจะไปเช็คนี่แหละครับจะไปดูเนี่ยครับ เพราะว่าช่างเขามาทำ น่าจะไปทำแล้วแหละ น่าจะเสร็จช่วงประมาณเย็นๆหรือเปล่า แล้วก็ให้แม่บ้านทำความสะอาดนะครับ บอสเขามีงานต่อวันนี้ทีมงานมีงานต่อที่ โคราช อร่อยมากอ่ะพูดดิผมกินหมดถ้วยจริงด้วย สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผม
สวัสดีครับพี่ชายไนเจล อะไรนะ เออ
ผมไปทำฟันมา บางคนถามก็ถามว่า หมู่โจจัดฟันหรออะไรเงี้ย ไปใส่เหล็กมาแล้วนะครับผมพี่น้องเป็นผู้บ่าวล้อมหัวแล้วตอนนี้ เป็นผู้บ่าวล้อมหัว สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ กี่เปอร์เซ็นต์แล้วบีบีทุกคนว่ากี่เปอร์เซ็นต์แล้ว หลังจากที่ดูไลฟ์สดจบเมื่อคืนนี้ทุกคนว่ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ เร็วๆช่วยกันคอมเมนต์หน่อยเร็ว ลูกโจเคยเรียนอยู่นาดูนใช่ครับแม่ผมจบโรงเรียนนาดูนนั่นแหละครับ 80% 120% 150เลย 100% เมื่อคืนนี้ผมก็ กดไปหลายชิ้นอยู่นะเมื่อคืนนี้ <laughs> กดสินค้าไปหลายชิ้นอยู่นะครับ99ไปแล้ว เห็นไหมล่ะ สวัสดีครับเมื่อกี้ เบฟโพสไอจีขอบคุณเพื่อนบิ๊กน่ารักจัง เมื่อคืนแบบว่าโอ้โห คุณเบสสู้มากนะพี่เบสอ่ะเพราะว่า พี่เขากินแบบเยอะมากกินหลายอย่าง ก็เลยว่าแบบว่าช่วงท้ายๆก็จะมีแบบว่า อาจจะแบบปวดท้องนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ ยอมใจเลยว่าแบบสู้มากครับเมื่อคืนนี้ สู้สุดๆบอสบิ๊กก็สู้ พี่เบสก็สู้นะครับผมเมื่อคืนนี้ ปิดยอดอยู่ที่ 7,500,000 บาท ประมาณกี่ออเดอร์แบบเยอะมากนะประมาณ 40,000 ออเดอร์ แล้วก็วันที่8นี้นะครับทุกคนฝากหน่อยวันที่8นี้น้อง แอนนี่ก็มีคอนเสิร์ตเดี่ยวที่กรุงเทพนี่แหละครับร้านอะไรอะผมจำชื่อร้านไม่ได้ตอนแรกผมจำได้ตอนนี้ผม ลืมแล้ว แม่ของวุฒิอ๋อครับแม่สวัสดีนะครับ ร้านอะไรนะทุกคนน้องแอนไปเล่นคอนเสิร์ตที่ร้านอะไรนะผมจำชื่อร้านไม่ได้ ไลฟ์อีกวันไหนครับต้องรอดูครับว่าวันที่11นี้จะมีคิวไลฟ์อีกไหมแต่ว่าเห็นแม่แม่บอกว่าวันที่11จะไปไลฟ์ที่บ้านพี่เจนนี่นะครับผม เขาป้อนกันเก่งน่ารักเนาะ น่ารักครับเมื่อคืนนี้แบบ ทีมงานมีไลฟ์สด มีคอนเสิร์ตที่โคราชนะครับทุกคนใครที่อยู่โคราชก็ตามให้กำลังใจเยอะๆเด้อ ตาม ไปให้กำลังใจทีมงานโตเกียวมิวสิกของเราเยอะๆนะครับผม สวัสดีครับสวัสดี300คนนะครับผม ผมฝากหน่อยนะน้ำพริกหมูโจเร็วๆเร็ว เข้าไปสั่งให้ผมหน่อยเร็ว ไปสั่งให้ผมหน่อยวันนี้ผมกินหมดจริงๆนะเนี่ยเมื่อกี้ยังเต็มกระปุกอยู่เลย เหลือนิดเดียว อร่อยทุกน้ำพริกเลยนะครับ สั่งในบ้านฟ้านะครับสั่งในบ้านฟ้าน้องโจยังไม่ได้ทำตะกร้า TikTok หาตังค์ไปไหนเนี่ย ขายของเก็บตังค์ไปไหนครับเนี่ย <laughs> เอาไปใช้นี่แหละครับ เอาไปใช้เอาไว้ ซื้อของซื้ออะไรที่ตัวเองอยากได้ <laughs> เก็บไว้ใช้ในอนาคต สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับเมื่อวานนี้หมดไปเยอะเลยค่ะ <laughs> ไหนทุกคนลองบอกตัวเลขหน่อยเร็วใครกดไปเท่าไหร่เร็ว ใครกดไปเท่าไหร่บ้างครับเมื่อวาน สวัสดีครับ <laughs> เมื่อวานนี้น้องโจหมดประมาณ1500ประมาณ ก็สั่งของที่ว่าตัวเองใช้อ่ะ ที่ซื้อที่ใช้แล้วอะไร หมื่นกว่าว้าว เยอะมากนะครับ อิ่มเลยทีเนี้ยกินขนมจีนแบบว่ากับน้ำพริกไปอิ่มเลย กินหมดถ้วยด้วยนะ น้ำก็ไม่เหลือ
เจียงขมเนาะ
เมื่อคืนฟินมาก ฟินสุดๆไลฟ์กี่ชั่วโมงเนี่ยตั้งแต่บ่ายโมงใช่ไหมครับบ่ายสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้าสิบ 11 12 13 14 5ไลฟ์ไปมา14ชั่วโมงเมื่อคืนนี้ ป๊าด
2120
ดูไม่จบหลับคาจอ เมื่อคืนจบอยู่ที่ประมาณตีหนึ่งครับตีหนึ่ง
สอง
โดยประมาณ
ที่วัดมาลีนะ
ดาว TikTok ท่านหนึ่ง สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่สุดหล่อ สงสารความขยันและใจสู้ของน้องเขาครับ จริงๆครับเพราะว่าไลฟ์แบบนานจริงๆเมื่อคืนนี้ครับ รอยาดมล้านกระปุก ผมว่าเร็วๆนี้แหละได้แน่ล้านกระปุก ผมก็อยากได้น้ำพริก100,000กระปุกอยู่แล้ว <laughs> ทุกคนช่วยมากดหน่อยนะครับผม ราคา79 บาทเองกระปุกละ79วันที่8ไปหาน้องแอนไหมครับน้องโยกำลังเช็คเวรอยู่ครับกำลังไล่เวรอยู่ ถ้าว่างก็ไป นะครับ ไปอยู่แล้วแหละถ้าว่าง น้องโจช่วงนี้หล่อขึ้นมากขอบคุณครับ เดี๋ยวกำลังทำครับแม่กำลังอยู่ในขั้นตอนการทำอยู่ครับ น้ำพริกอะไรครับน้ำพริกปลาสลิดผมมีน้ำพริกปลาสลิด
โอ้ยเนาะว่าจะเปิดประตูให้กันแค่เนาะเมื่อ
น้ำพริกปลาสลิดน้ำพริกปลาช่อน
เกินแล้ว
น้ำพริกตาแดงปลาร้าสับ
แม่มาให้
ยิ้มหัวไฟ
น้ำพริกกุ้งเสียบนะครับ
ด้วยเป็นพิเศษ ให้พี่ดินี่
สั่งในบ้านฟ้าก่อนนะครับทุกคนตอนนี้เดี๋ยว
100 พอดี มาสแกน
น้องโจกำลังทำตะกร้าอยู่นะครับ กำลังทำตะกร้าอยู่เด้อ
เอาอะไรดีครับ
ไม่เอาครับ กี่บาทครับ
100พอดีนี่ไงใครจ่าย
นี่เดี๋ยวเอาคนละครึ่งนี่
มาเลยลูกอ่ะ
ฮะ
เออโอ้ยคนละครึ่งบอก
ครับ
มา
สวัสดีครับ
เอานี่แม่เลี้ยงได้เนี่ย
น้ำฝน
จ่ายค่าไฟ10 บาทให้แม่บอก
สวัสดีครับ สั่งในบ้านฟ้า
แม่คุยเรียนไปสละ
ในช่องทางหมู่โจใจดีนะครับผมบ้านฟ้าพิมพ์ไปคำว่าหมู่โจใจดีแล้วก็พิมพ์เข้ามาเลยนะครับว่าสนใจน้ำพริก support ได้นะครับผมคนละกระปุก2กระปุก
เรียบร้อยครับ
ซิมน้ำพริกกันนะ
ฮะ
ก็ซิมน้ำพริกกันนะ
เรียบร้อย
ค่ะ
สั่งได้เลยนะครับอยู่แอปบ้านฟ้านั่นแหละเมื่อวานนี้พี่นัตตี้ก็เอาไปให้พี่นัตตี้ชิมก็บอกอร่อยอร่อยมาก
โอเค
แม่แซมก็บอกอร่อยมากนะครับ
ใส่นั่นแหม่
ได้ยัง
ทีมงานได้กินกัน
นั่นแหม่ใส่นั่นแหม่ใส่นั่น
อยู่นะฮะเมื่อวานเนี้ย วันนี้ผมเอาไป4กระปุก
ขอบคุณนะครับ
3กระปุกไม่ใช่4กระปุกเอาไป3กระปุก
มีอะไรส่งไปนะครับ
สวัสดีครับเลยแน่ตั้งใจขายของ ฝากแม่เป็นกำลังใจและ support ด้วยนะครับผม
นี่ รอดูพี่บาสด้วย
น้องโจอยากรวยแล้วครับแม่ <laughs> รออุดหนุนและกดในได้เลยครับได้เลยครับได้เลยครับแล้ว รีบธนาคารในส่วนได้เลยครับแม่เดี๋ยวกำลังอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการทำอยู่นะครับ ให้แม่รอได้เลยนะครับผม
นั่นคือตลาดที่ไหนเจ๊ เก็บไว้หงไป นั่นที่ไหน
พี่โจจัดฟันเหรอคะใช่ครับ จัดฟันเด็ก ตอนแรกวันแรกอ่ะไม่เป็นไรนะ แต่วันที่3วันที่4นี่แหละ เริ่มปวดฟันแล้วครับตอนนี้ ต้องสั่งมาชิมแล้วอร่อย อร่อยครับผมลองสั่งได้นะครับผมทุกคนลองสั่งไปชิมได้นะ ลองสั่งไปชิมแบบว่าคนละกระปุก2กระปุกได้แต่ว่าสิ่งที่ผมแนะนำเป็นน้ำพริกปลาช่อนกับน้ำพริกปลาสลิดน้ำพริกปลาสลิดก็คือแบบว่าน้ำมันเลย
ปลาช่อน
สั่งน้ำพริกปลาสลิดไปได้อันนี้เป็นน้ำพริกปลาสลิด
น้ำพริก
ประมาณอันนี้80 กรัมนะครับ ลองชิมบ้าง
น้ำพริกปลาข้อ
อันนี้ปลาสลิด ตอนแรกจะหมดแล้วนะผมทุกคนของมีของแบบว่า แต่ทุกคนสั่งก็ ผมก็ส่งให้เลยนะครับเพราะว่ามีของอยู่นะครับตอนนี้ แต่ต้องรีบสั่งนะเพราะว่าถ้าไม่งั้นก็รอล็อตที่2
กินทันทีขี้ทันทัน
รอล็อต2นะแม่มด ล็อตที่2ก็ อาจจะเข้าเร็วๆนี้แหละครับ ใครอยากสั่งก็ สั่งเลยนะฮะ ในบ้านฟ้านะครับ คนนี้แฟนน้องแอนนี่เปล่าคะ
นี่กี่ชูตัว
หน้าคล้ายแฟนน้องแอนนี่ไหม บ่มีบ่ได้ซื้อมา
ที่ชู
วันที่8น้องแอนมีคอนเสิร์ตเดี่ยวที่ ในกรุงเทพนะครับแม่ๆฝากใครที่ว่างก็เป็นกำลังใจมาเป็นกำลังใจให้น้องกันเยอะๆนะครับ อาจจะเจอกันที่ร้าน เล่าตอน ขายเวอร์ชั่น เล่าตอนขาย cushion หน่อยค่ะ ยังไง ก็เหมือนที่ทุกคนดูไลฟ์เลยนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีแม่ลูกหมีนะครับผม สวัสดีแม่จุ๊บแจงด้วยนะครับสวัสดีทุกคนเลยสวัสดีทุกคนเลยนะครับผม ร้านชินลิงเฮาส์ราชเทวีนะครับผม ไปเป็นกำลังใจให้น้องกันเยอะๆเด้อ โอเคนะครับ ฝากกันด้วยครับพี่น้องน้ำพริกหมู่โจนะครับผม น้ำพริกหมู่โจนะครับผมสามารถสั่งได้เลยนะครับผม ในบ้านฟ้านะครับผม น้องแอนเก่งจริงๆครับนี่น้องแอนแบบความสามารถ เยอะมากว่าแต่บอสสั่งหยังเฮ็ดให้ได้เบิดได้ครับนะ <laughs> สั่งให้เล่นตลกก็เล่นได้นะครับผม น้องเป็น ได้รับรางวัลอะไรนะทุกคน อะไรนะ ที่ว่า ประกวดมิสแกรนด์แล้วได้แบบว่าเกี่ยวกับร้องเพลงอ่ะ ผมก็ เรียกไม่ถูก ความสามารถครบยิงปืนเอา พูดได้ไหมเนี่ย ยิงปืนก็แม่นนะฮะ ใช่ครับแม่ โอเคครับน้องโจขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวไปทำงานต่อนะครับ ฝากน้ำพริกหมู่โจด้วยนะครับแม่แม่